โย โส
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยาสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะถาระหังอาโลปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเลทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมมากังทีคารตังหิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุปภาคณมะการังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส
ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอทุกขโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
นัตถิเม
สารนังอัญญัง พุทโธเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวะเจนะวัตเตยังสัตถุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัจฉเตชะสา
กายเยนวาจายวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุอัจฉยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวพุทเท
อันธรรมยังธรรมานุสตินยังคาโรมาเส
สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอาคาริโกเอหิปัสสิโก โอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ
นัตถิเม
สารนังอัญญัง ธัมโมเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวะเจนะวัตเตยังสัตถุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัจฉเตชะสา กายเยนวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวธัมเม
อันธรรมยังสังขานุสตินยังคาโรมาเส
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ
นาทิเม
สารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมหิสุงกัจฉเตชะสา
กายเยนวาจายวเจตสาวา สังเคกุกมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอัจจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวสังเค
หันธรรมยังอตีตปัจเวคณะปะทังภานามาเส
อาจมยาปัจเจเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ตังสมากสวาทาตปัสสิลิงสปัสสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิจาธนาทัง อาชมยาปัจเจเวคิตวายโยพินทปาโตปริพุโต โสเนวาทวายานมัทายานมันธนายานวิภูสนายะ ยาวาเทวาอิมัสสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพัมมจริยานุปหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตลาจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาชมยาปัจเจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ตังสมากสวาตาตปัสสิลิงสปัสสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเทวาอุตุปริสยาวิโนทนังปริสัลลานานามาทัง อาชมยาอปัจเจเวคิตวายโยคิรานะปัจจยาเพสัจจปริคาโลปริพุโต โสยาวาเทวาอุปันนานังเวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อัพยาปัชชาปรมตายาติ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังส
รณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
มิสัมพุทเทอันทวีสันจะทวาทสันจะสหัสสเกปัญจสตสหัสสานินามามิ
ศิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตสัมพุทเท
ปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสหัสสเกทัสสะสะสหัส
สานินามามิศิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะวุตตรัสเต
อันทจันตาริสสหัสสเกวิสติสตสหัส
สานินามามิศิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส
สาธุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวเตนิทานนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีรติสิโนนะโมโอมาตยา
ลาตัสสะรัตนะ
ยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสปินะโมการะปภาเวนะวิคันฉันตุปัตถวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมิโหมิ เอชวา อเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะภุมเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคารมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตทาราสสังฆโหอนากุลา
กัมมันตาเอตัมมังคารมุตตมัง
อานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมาเอตัมมังคารมุตตมังอารติวิรติปาปามาจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุนทิจะกตัญญุตากาเรนะธัมมาสวนังเอตัมมังคารมุตตมังขันติจะโสวจัสสตา
สมา
นันจะทัสสนังกาเรนะธัมมัสสะกาชาเอตัมมังคารมุตตมังตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังโพธาสโรกธรรมเมหิจิตตัง
ยัสสนกัมปติ
อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตานิสานิกันตวานาสาพาตมาปราชิตา
สาพาส
โสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยถาจักขังสังกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเม
รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะ
สุวัติโหตุยังโพธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริตัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิสติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอันตสตังปัฏฐาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทาขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัมปรานิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาธรรมเหนนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหรัตถามุทานิปุติงปุญญมานาอิทัมปิสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราจติงตายติเกภวันสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันทาเนพันติทีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยานีทภูตานิสมาคตานิภูมิมานิวายานิ
อันตริ
เขตถาคตังเทวมนุสสภูชิตังพุทธังนามัสสามสุวัติโหนตุยานีทภูตานิสมาคตานิภูมิมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสภูชิตังธัมมังนามัสสามสุวัติโหนตุยานีทภูตานิสมาคตานิภูมิมา
นิวายานิอันตริเขตถา
คตังเทวมนุสสภูชิตังสังฆังนามัสสามสุวัติโหนตุ อัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตายิสิริงสปานินหิเวสิกาสตปฏิอุณนานาภิสรภูมุสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังอัตถิโลเกสีลกุโนสัจจัง
โส
ทยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจกิริยามนุตตรังอาวาจิตวาธัมมภรังสริตวาปุพพเกชิเนสัจจภรมวัตสายสัจจกิริยามกะสหังสันติปังคาอปัตตนาสันติปาทาอวันจนามาตาปิตาจนิคันตาชาตเวทปฏิกมสหสาเจกเตไมหังมหาปัจจริโตสิขีวาเทสิโสรสกริสหนิอุทธังปันทวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมิตินัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุรัตนังโพธัสสมานาติตัสสมาโสทิภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุรัตนังธัมมาสมังนาติตัสสมาโสทิภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุรัตนังสังฆัสสมังนาติตัสสมาโสทิภวันตุเตสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปันทวาสาเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัสมนังธัมมเตเชนะโสทินานาสันตุปัตถวาสาเพ พยาวุปสเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัฏฐวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเตนะขัตตยาคาภูตานังปาปะคะหะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะขัตตยาคาภูตานังปาปะคะหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะขัตตยาคาภูตานังปาปะคะหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว ทุกขปัตตาจานิทุกขาปยาปัตตาจนิขยาโสกปัตตาจานิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาปิรตาหุนตุคาชันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ธรรมยังอุทิสนาทิทานคาทายโยพนามาเส
อิมินาบุญญากรรมเมนะอุปัชฌยาคุณุตาราอาจาริยุปการาจามาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตาลาปิจา ธรรมมาราจะอินทาจะโรกปราจะเทวตายะโมมิตามนุสาจะมัจจตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีหุนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทนตุจิปังปะเปทโวมะตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ ขีปาหังสุรเพเจวาตันหุปทานาเชทนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายถาชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโกวิริยัมหินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเม พุทธาธิปาวโลนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังรพันตุมา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาภายาปัจชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
นี่มันห่อนเอาไปหน่อย เปียกเบิด
สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ วาคาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ อุปชาอาจาริยาคุณังอหังวันทามิ
เอา ไอ้นี่